ตัวอย่างจากตอนที่แล้วครับ ผมได้เดินทางไปกับทัวร์ที่ซื้อไว้ในราคา 2,500 บาท ซึ่งก็จะเป็นทริป 3 วัน 2 คืน โดยเริ่มเดินทางออกจากจังหวัดสระบุรีและก็จะไปเที่ยวเวียงจันทร์ที่สปป.ลาว ซึ่งหลังจากที่ทำเรื่องข้ามฝั่งไปยังประเทศลาวได้แล้ว ก็จะมีรถนำเที่ยวจากฝั่งสปป.ลาว มารับผมไปเที่ยวตามสถานที่สำคัญต่างๆ ในนครเวียงจันทร์ครับ และหลังจากที่เที่ยวตามสถานที่สำคัญต่างๆของนครเวียงจันทร์จนครบแล้ว ก็ต้องรีบเดินทางกลับเข้าฝั่งไทยทันทีเลยครับ เพราะทางผู้จัดทัวร์เขาสั่งอาหารเย็นไว้ที่จังหวัดนครพนมนะครับ เรื่องราวการเดินทางต่อจากนี้จะเป็นยังไง และทัวร์ราคา 2,500 บาท จะพาผมไปเที่ยวที่ไหนอีกบ้าง ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ เวลาเช้ามืดกับขนมปังกาแฟที่ทางผู้จัดทัวร์เขาเตรียมไว้ให้ ต่อด้วยข้าวต้มร้อนๆ ก็ถือได้ว่าเป็นมื้อเช้าสำหรับการรองท้องที่ดีสำหรับผมเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพระธาตุเรณูจังหวัดนครพนมครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมมาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานตอนช่วงทุ่มเศษๆแล้วล่ะครับ แล้วเมื่อคืนผมนอนที่ไหนกันน่ะล่ะครับ ก็คือนอนที่วัดนี้นั่นแหละครับ ตรงศาลาที่เห็นอยู่ไกลๆทางด้านหน้า แต่ก็ไม่ได้แย่ครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกน่ากลัวแต่อย่างใด วัดพระธาตุเรณูเดิมมีชื่อว่าวัดกลางครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเรณู อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม โดยภายในวัดก็จะมีองค์พระธาตุเรณูประดิษฐานอยู่ครับ ซึ่งได้จำลองมาจากองค์พระธาตุพนมเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าขนาดก็จะเล็กกว่า องค์พระธาตุเรณูถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2461 ครับ และก็มาสร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2463 ก่อนที่กรมศิลปากรจะเข้ามาบูรณะใหม่ในอีก 20 ปีต่อมาครับ และก็มีความเชื่อกันว่านอกจากภายในจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้แล้ว ก็ได้บรรจุของมีค่าต่างๆเอาไว้อีกด้วยแหละครับ เช่น พระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปทองคำ แล้วก็พระไตรปิฎกเอาไว้อีกด้วยแหละครับ และแสงแดดในยามเช้าที่มากระทบกับองค์พระธาตุเรณูนั้น มันก็ช่างเป็นภาพที่สวยงามสำหรับผมจริงๆครับ โดยวัดพระธาตุเรณูนั้นถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอนครเรณูเลยครับ โดยตัวผมในฐานะชาวพุทธคนหนึ่งก็ต้องขอกราบสักการะขอพรครับ ให้โชคดีและก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ในขณะที่รอทุกๆคนทำภารกิจส่วนตัวเสร็จ แล้วก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อไปนั่นเองนะครับ ออกมาจากวัดพระธาตุเรณูที่ได้เห็นองค์พระธาตุพนมจำลองกันมาแล้ว ต่อไปทางทัวร์เขาก็จะพาไปชมองค์พระธาตุพนมของจริงกันบ้างครับ ซึ่งจะตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร โดยที่ระยะทางก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากครับ พอมาถึงบริเวณซุ้มประตูทางเข้าวัดก็ต้องจอดรถไว้ตรงนี้ครับเพราะว่าผู้ดูแลสถานที่เขาไม่อนุญาตให้นำรถทัวร์เข้าไปได้นะครับถ้าจะไปไหว้พระธาตุพนมก็ต้องเดินเข้าไปเท่านั้นแหละครับสำหรับคนที่มากันบ่อยแล้วหรือว่าไม่อยากเดินเขาก็จะรอกันอยู่ที่รถครับ แต่สำหรับผมผู้ซึ่งเคยมาครั้งแรกยังไงก็ต้องเข้าไปสักการะให้ได้ครับและเท่าที่เห็นก็ไม่ได้อยู่ไกลมากแค่นี้เดินได้สบายๆครับ เอาจริงๆบริเวณนี้เขาก็มีรถรับจ้างนะครับแต่ผมคิดว่าแดดตอนนี้ยังไม่ได้ร้อนมากแล้วก็อยากเดินดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆมากกว่าซึ่งตลอดทั้งทางก็จะมีร้านค้ามาขายของกันอยู่ตลอดทั้งทางเลยครับ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเป็นอารามหลวงชั้นเอกครับชนิดวรมหาวิหารตั้งอยู่ที่ตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมโดยบริเวณหลังวัดถัดไปไม่ได้ไกลก็จะเป็นแม่น้ำโขงครับซึ่งแต่เดิมองค์พระธาตุพนมไม่ได้มีรูปลักษณ์และก็ลักษณะตามที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับโดยอ้างอิงจากภาพวาดของคณะสำรวจแม่น้ำโขงในปีพ.ศ. 2411 ครับ และจากช่วงเวลานั้นก็ได้ถูกบูรณะและก็สร้างต่อเติมให้มีความสูงใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับและก็เคยล้มพังมาแล้วด้วยนะครับในปีพ.ศ. 2518 ก่อนที่จะถูกบูรณะและก็สร้างขึ้นมาใหม่จนเป็นพระธาตุพนมที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับ ที่นี่เป็นจุดเช็คอินหลักและก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดนครพนมเลยครับโดยในทุกๆวันหยุดเนี่ยคนก็จะเยอะมากๆด้วยและผมเชื่อนะครับว่าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจะต้องเป็นจุดหมายปลายทางของหลายๆคนที่มาเที่ยวจังหวัดนครพนมอย่างแน่นอนครับ หลังจากที่ออกมาจากวัดแล้วทัวร์นี้เขาก็จะพาผมไปเดินเที่ยวช็อปกันต่อที่ตลาดอินโดจีนจังหวัดมุกดาหารครับณจุดจอดรถทัวร์ที่จะไปตลาดอินโดจีนก็จะมีรถรับจ้างมารอรับอยู่เต็มไปหมดเลยครับ และในอีกมุมมองหนึ่งนักท่องเที่ยวอย่างผมก็คงจะเป็นแหล่งรายได้ที่ดีสำหรับพวกเขาแต่สำหรับตัวผมการที่นานๆจะได้นั่งรถแบบนี้สักทีมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกอยู่ไม่น้อยเลยครับ ถึงแล้วล่ะครับที่นี่ก็คือตลาดอินโดจีนจังหวัดมุกดาหารครับ ตลาดแห่งนี้สำหรับผมมันก็จะเหมือนกับตลาดโรงเกลือทั่วๆไปนั่นแหละครับเพราะสินค้าที่ขายกันอยู่ที่นี่มันก็จะเหมือนกับทุกๆตลาดโรงเกลือที่ผมเคยไปมานั่นแหละครับ แต่สิ่งที่ทำให้ตลาดอินโดจีนแตกต่างกับตลาดโรงเกลือทั่วๆไปก็คือเรื่อง location ครับซึ่งผมถือว่ามันมีเสน่ห์มากๆก็คือบริเวณด้านหลังของตลาดอินโดจีนมันก็จะเป็นแม่น้ำโขงครับและผมคิดว่าสินค้าที่มีมาขายอยู่ที่นี่ก็น่าจะมาจากฝั่งเพื่อนบ้านซะเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละครับ ตลาดอินโดจีนเงียบเหงาแล้วก็ซบเซาไปเยอะเลยครับหลังจากที่มีโควิดและนี่ก็คือท่าเทียบเรือข้ามฝั่งไทยลาวจังหวัดมุกดาหารครับตั้งแต่มีโควิดก็ไม่ได้เปิดให้บริการอีกเลยซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับอุตส่าห์สร้างไว้ซะใหญ่โตแต่เปิดให้บริการไม่ได้ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับและก็เป็นวันที่แดดร้อนมากๆแต่ก็ไม่น่าจะทำอะไรพวกแม่แม่ป้าป้าที่มีความปรารถนาและก็ชอบช้อปปิ้งได้แต่ด้วยความเป็นผู้ชายและก็ไม่ได้ชอบเรื่องช้อปปิ้งมากเท่าไหร่นักดังนั้นผมจึงต้องขอตัวไปหาอะไรเย็นๆดื่มแล้วก็นั่งรออยู่บริเวณนี้เพื่อที่จะนั่งสามล้อกลับไปที่รถทัวร์พร้อมๆกันครับ
ระหว่างรอ มัทฉะลาเต้เพิ่มช็อต เดินไม่ไหวแล้วครับ ร้อน ดูแดด
แต่ผมก็หวังว่าการมาเยือนโดยคณะทัวร์ของผมก็น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ตลาดแห่งนี้ได้ไม่มากก็น้อยครับ หลังจากที่ออกมาจากตลาดอินโดจีนก็เดินทางกันต่อเลยครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดส่วนทัวร์นี้จะพาผมไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดร้อยเอ็ดไปรับชมกันต่อได้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณลานจอดรถของวัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนารามนะครับโดยจากที่ผมเคยได้ยินมาว่ากันว่าถ้าอยากจะมาดูสถาปัตยกรรมที่ใหญ่โตอลังการและก็สวยงามก็ต้องมาดูที่วัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนารามของจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับ ซึ่งบริเวณลานจอดรถที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ยจะอยู่บริเวณเชิงเขานะครับโดยตัววัดเนี่ยจะอยู่ถัดขึ้นไปอีกบนภูเขาครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเดินขึ้นไปกันนะครับเพราะว่าทางวัดเขาก็มีรถโดยสารคอยวิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดทั้งวันเลยละครับ และบริเวณซุ้มประตูนี้ก็จะเป็นจุดรับส่งผู้โดยสารของทางวัดครับ
Okay.
นั่งรถกำลังเพลินๆสักพักเดียวก็มาถึงจุดหมายแล้วล่ะครับส่วนค่าโดยสารเขาจะไม่ได้เก็บนะครับแต่ว่าจะมีตู้บริจาคอยู่บริเวณหลังรถครับก็สามารถร่วมกันทำบุญให้ค่าน้ำมันรถกับวัดได้ตามศรัทธาเลยครับ ส่วนวัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนารามจะมีความสวยงามสมคำล่ำลือขนาดไหนเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยครับ วัดแห่งนี้ใหญ่โตสวยงามและก็อลังการสมคำล่ำลือจริงๆครับ วัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนารามตั้งอยู่ที่ตำบลผาน้ำย้อยอำเภอน้ำพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับสร้างอยู่ในเนื้อที่กว่า101ไร่ ด้านภายในก็จะเป็นห้องโถงโล่งกว้างออกแบบตกแต่งมาได้สวยงามและก็อากาศถ่ายเทเย็นสบายเลยทีเดียวละครับ ส่วนบริเวณห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ชั้นครับโดยแต่ละชั้นก็จะมีรูปลักษณ์ลักษณะคล้ายๆกันเลยครับคือเป็นห้องโถงโล่งกว้างแต่การตกแต่งก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองแหละครับและผมต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าสถาปัตยกรรมในนี้เนี่ยสวยงามทุกๆชั้นเลยแหละครับ ภายในห้องโถงชั้นที่ 5 ก็จะมีบันไดวนให้ขึ้นไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุด้วยล่ะครับและสำหรับใครที่จะขึ้นไปก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะบันไดมีลักษณะแคบและก็สูงชันแถมขั้นบันไดยังเล็กอีกด้วยล่ะครับ ขึ้นมาถึงบนนี้แล้วเชื่อว่าหลายๆคนเป็นเหมือนผมครับก็คือต้องหาที่นั่งพักให้หายเหนื่อยซะก่อนแล้วค่อยไหว้พระบรมสารีริกธาตุครับ และนี่ก็คือภาพประกอบคลิปเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของวัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนารามซึ่งตัวผมขอการันตีเลยครับว่าวัดแห่งนี้สวยงามและก็อลังการมากๆรอแค่คุณมาพิสูจน์ด้วยตาของคุณเองเท่านั้นแหละครับ หอโหวดเป็นหอคอยชมวิวเมืองร้อยเอ็ดครับซึ่งจะตั้งอยู่บริเวณหน้าศาลากลางและก็บึงพระลานชัย หอโหวดถูกออกแบบก่อสร้างรูปแบบของอาคารให้มีลักษณะคล้ายกับเครื่องดนตรีอีสานพื้นบ้านที่มีชื่อว่าโหวดครับมีความสูง 123 เมตรหรือจะเทียบเท่ากับตึก 35 ชั้นครับและหอโหวดก็จัดได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยล่ะครับ ด้านภายในของตัวอาคารก็ถือได้ว่าประดับตกแต่งไว้ได้สวยเลยทีเดียวล่ะครับโดยการตกแต่งก็จะสอดแทรกเรื่องราวท้องถิ่นกับความร่วมสมัยเอาไว้ด้วยกันครับยกตัวอย่างเช่นนำดอกอินทนิลบกมาประดับตกแต่งซึ่งก็เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนั่นเองแหละครับ ไฮไลท์ของหอโหวดแห่งนี้ก็จะอยู่ที่ชั้น 35 ครับซึ่งจะเป็นสกายวอล์กพื้นกระจกลอยฟ้าเอาไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวมาพิชิตความกลัวและก็ท้าทายความสูงกันครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวการเดินทางที่ผมมากับทัวร์ในราคา 2,500 บาทครับซึ่งนับตั้งแต่วันแรกที่ผมได้ก้าวขาขึ้นรถมาในหัวผมมันก็เต็มไปด้วยความสับสนครับเพราะตัวผมเองชอบความเป็นส่วนตัวครับและก็ไม่ค่อยชินกับการไปเที่ยวที่เป็นหมู่คณะแบบนี้ แต่ทัวร์นี้ก็ได้เปิดโลกของผมครับมันสอนให้ผมได้รู้จักการเข้าสังคมใหม่ๆสอนผมให้รู้จักการไว้วางใจใครสักคนที่จะพาผมไปให้ถึงจุดหมายที่ไกลกว่า และทุกๆที่ที่ผมได้ไปมา ผมคิดว่ามันคุ้มค่ากว่าเงิน 2,500 บาทที่ผมได้จ่ายไปอีกซะด้วยล่ะครับ คุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับทัวร์ราคา 2,500 บาท คิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับ และถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ